สวัสดีค่ะ มัดค่ะ
แพนค่ะ
และตอนนี้คุณอยู่กับรายการเล่มนี้ยังไง ยังคงคอนเซปต์เดิมกับความเข้มข้นในการเลือกตั้ง
อืม
อืม เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างยาวนานอื้ม
ใช่ดวยความที่อ่าใกล้จะถึงช่วงเลือกตั้งแล้ว แล้วเพจ Lab Talk ของเราเนี่ยก็มีธีมหนึ่งที่เราแบบสนใจก็คือธีมผู้นำแบบไหนที่คนรุ่นใหม่ต้องการนั่นเอง
อืม
ซึ่งเราก็กำลังพูดคุยถกเถียงในประเด็นนี้อยู่ เพราะว่า เออนายกก็เพิ่งยุบสภาไป
อืม
เออ อะไรอย่างนี้เราก็อืม
อืม และสังคมก็ รู้สึกว่ามีความแบบเปิดกว้างขึ้นเยอะหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไป
อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็เลยเป็นเหมือน
อืม
ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยอะ
ก็สำหรับธีมนี้นะ มัดเนี่ยหยิบหนังสือเล่มไหนมาพูดคุยกับเราดีกว่าวันนี้ อยากจะ
ตันตั น Nowhere Girls Everywhere ค่ะ เล่มนี้เป็นหนังสือของ Juli Baker and Summer นะคะ
อืม
ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์แซลมอน แซลมอนอีกแล้วว่า
แซลมอนอีกแล้วเขาเป็นติ่งแซลมอนนี่เอง
ใช่ก็หนังสือเล่มนี้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นไดอารี่ของ Juli Baker and Summer หรือว่าคุณป่าน คือจริงๆหนังสือเล่มนี้มันมันไม่ได้แบบพูดถึงตัวผู้นำแบบโต้งๆอย่างนั้นเลยแต่ว่าเป็นการจดบันทึกอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่คุณป่านเขาไปเจอมา
อืม อืม
คือคุณป่านเป็นศิลปิน เขาก็ไปลงพื้นที่วาดรูปกับได้เจอกับพวกเด็กไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความคิด เอ๊ะ แบบชีวิตคนมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยหรืออะไรประมาณนี้แบบเด็กเล็กๆไม่มีบ้านอยู่
อืม
ไม่มีการศึกษาขาดโอกาสตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเกิดเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาไปเดินเล่น แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย บ้านเมืองเราก็ ก็สวยอยู่นะ แต่ทำไมทางเดินมันแบบแปลกๆวะ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาชอบไปสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าประเทศเรามีพื้นที่สาธารณะเยอะๆ มีสวนสาธารณะเยอะๆ มันน่าจะดีเนาะ เออ มันเป็นประโยคที่ชอบมากเลยในหนังสือเขาบอกว่าหัวใจของพื้นที่สาธารณะ
อืมอืม
มันคือการที่รัฐเห็นความสำคัญของคน
อืม
อืมใช่ แล้วก็การที่ไม่มีพื้นที่สาธารณะ มันก็เลยไม่ใช่แค่แบบคนเราขาดพื้นที่การเดินเล่น แต่ว่ามันคือขาดวิถีชีวิตของผู้คนไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าแบบมีตอนที่เล่าเกี่ยวกับเฮ้ยว่าเขาอะทะเลาะกับเพื่อนที่เป็นฝรั่งตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
คือตัวเขาอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยการหาเงินน่ะมันยากมากเลยนะที่การจะสร้างรายได้อะไรเงี้ย ไปถึงประเทศที่แบบมั่งคั่งมั่นคงทางการเงิน เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องกอบโกยทำงานให้หนัก
อืม
แต่ว่าเขาก็มาคิดได้ว่าอ๋อเออแล้วทำไมคนไทยมันต้องทำงานหนักวะ ทำไมสวัสดิการเราไม่มีอะไรเลยวะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างที่พูดมา มันดูเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันของนักเขียนคนหนึ่งอะ
อืม
คือเป็นประชาชนคนหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นคนไทยด้วยอืม
ใช่ใช่แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยมันคือชีวิตประจำวันที่แบบสะท้อนให้เห็นถึงภาวะการเมืองที่มันไม่มั่นคงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับการที่จะเลือกใครมาเป็นผู้นำสักคนหนึ่งอะคืออยากได้คนที่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แค่แบบฉากหน้าของ
อืม อืม
ประเทศ ภาพลักษณ์ฉันจะเป็นยังไง ภาพลักษณ์ประเทศจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่ได้ผู้นำที่ใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของคนอะอาจจะทำให้แบบอะไรดีขึ้นก็ได้ เพราะว่าแบบเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะแรงขับเคลื่อนในทางสังคมอะมันมาจากประชาชนใช่ไหมถ้าอยากจะพัฒนาอะไรสักอย่างมันก็
อืม
เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตของประชาชนเนี่ยแหละก็ลงไปดูว่าเอ้ยเขาสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยคือสิ่งที่คุณป่านเขาพยายามจะสื่อว่าเฮ้ยสภาพสังคมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เว้ยอะไรเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่าผู้นำมันก็ต้องมาตอบโจทย์สิ่งนี้
อืม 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 ซึ่งเราก็เลยคิดว่าการเมืองก็เป็นเรื่องของทุกคนเหมือนกัน
ใช่เออนี่แหละ
มันเป็นเรื่องที่แบบมันอยู่กับมันแทรกซึมอยู่ทุกซอกทุกมุมในชีวิตประจำวันเลยอ่ะอืม
keyword เลย ใช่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  อืมใช่โดยที่แบบเราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวเลยว่าเฮ้ยแค่เราออกไปเดินเล่นมันเกี่ยวกับการเมืองเหรอวะ
อื
มันเกี่ยว
มใช่
อืมใช่ถ้าผู้นำดีชีวิตมันจะดีอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม หนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นการแบบอ่ะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหา
ใช
ต่่างๆก็ถ้าเกิดมีผู้นำเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆที่ประชาชนทุกคนอ่ะเจอทุกวันจนแบบเจอจนเอือมแล้วอ่ะ
อืมก็
ถ้าเกิดแก้ได้ก็กราบมาสักทีต้องแบบไอโทแม่ลักษมี about
เออ ก็กราบก็ขอ เอาอยู่ <laughs> เอาผู้นำ
about ผู้นำสำหรับ อี พี นี้ของเดือนมีนาคมเล่มนี้ยังไงก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับผู้นำแบบไหนที่แบบคุณต้องการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้มีหนังสือเล่มไหนที่เกี่ยวกับผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำการเมืองปรัชญาผู้นำบริหารต่างๆอยากพูดคุยอยากแลกเปลี่ยนหนังสือกันที่แบบอยากให้เราไปอ่านตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่ อืม ใช่เพราะว่าเราว่ามันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าแบบ
อืมอืมอืม
ผู้นำที่จะมาเป็นผู้นำของคนแบบหลายคนมากๆอ่ะคือความเห็นของคนที่อยู่ในประเทศก็คือสำคัญมากว่าเฮ้ยคุณอยากได้ผู้นำแบบไหน
อืมอืม อืม
มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้พูดพร้อมกัน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเจอกันเดือนหน้าค่ะ